จังหวัดศรีสะเกษตรวจเข้มสารปนเปื้อนในอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพในงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยครับ วันนี้ครับที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนายไพฑูรย์แก้วพมรรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายสุรชัยทุมวงศ์ป้องกันจังหวัดศรีสะเกษได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจเฝ้าระวังความปลอดภัยด้านอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพพร้อมทั้งเก็บตัวอย่างอาหารและก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับภายในงานเทศกาลปีใหม่สีเผ่าไทยจังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางด้านนายไพฑูรย์แก้วพมรรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษก็บอกว่าเพื่อให้ผู้ประกอบการร้านอาหารได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคจึงได้นำเจ้าหน้าที่ออกสุ่มตรวจร้านอาหารต่างๆภายในการจัดงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยศรีสะเกษไม่ว่าจะเป็นการตรวจหาสารปนเปื้อนที่เป็นอันตรายโดยเฉพาะสารฟอร์มาลีนสารฟอกขาวสารบอแรกนะครับอีกทั้งเรื่องของการนำน้ำมันทอดซ้ำนะครับมาทอดนะครับซึ่งเป็นมาตรการเฝ้าระวังพร้อมทั้งได้ขอความร่วมมือให้กับผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆได้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการประกอบอาหารและก็ให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับซึ่งการกระทำดังกล่าวนอกจากจะเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคแล้วก็ยังเป็นการกระทำผิดกฎหมายด้วยนะครับซึ่งก็มีโทษทั้งจำทั้งปรับโดยเจ้าหน้าที่ก็จะมีการลงพื้นที่สุ่มตรวจพร้อมทั้งเก็บตัวอย่างอาหารอย่างใกล้ชิดตลอดการจัดงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยรวมสิบวันครับ ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน